ผลิตสินค้านะคะต่างๆหรือเครื่องอำนวยความสะดวกเครื่องทุ่นแรงนั่นเองนะคะ ก็จะเกิดนะคะแยกออกมาเป็นสามหัวข้อหลักๆที่เห็นนะคะก็แจกแจงมาก็คือเป็นลักษณะการปฏิวัตินะคะก่อนการปฏิวัติก็จะมีลูกจ้างนะคะเป็นเหมือนเครื่องจักรนะคะ ที่ต้องทำงานอย่างหนักเหมือนที่อาจารย์เล่าให้ฟังนะคะยังไม่ยังไม่มีเครื่องจักรอะไรใดๆก็คือใช้แรงคน นะคะเพื่อให้คุ้มค่ากับค่าใช้จ่ายการทำงานอย่างเช่นตั้งค่าแรงไว้แต่ไหมแต่ก่อนเนาะไม่รู้อัตราค่าแรงเท่าไหร่แต่ทุกวันนี้ประมาณสามร้อยบาทต่อหนึ่งวันสามร้อยบาทต่อหนึ่งวันก็คือทำงานหกชั่วโมง หกถึงแปดชั่วโมงถูกต้องไหมกว่าจะได้เงินสามร้อยเขา มาประมวลผลแล้วเหมือนอาจารย์ทำงานนี่วันหนึ่งนี่ไม่ยังไม่ถึงสามร้อยเลยลูก นะคะเพราะนั้น นะคะมันก็จะเป็นเขตพื้นที่นะคะขั้นต่ำที่เขาให้ค่าแรงตามงานฝีมือหรือตามความยากง่ายของงาน นะคะตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่การันตีได้ว่า อ่าก็พูดง่ายๆฉันจ้างเธอมาแล้วคุณก็ต้องทำให้คุ้มนะคะ ต่อมานะคะนายจ้างไม่ได้ให้ความสำคัญกับความต้องการ พูดง่ายๆจะเอาแค่งานอย่างเดียวกูจ้างเขามาแล้วเป็นลักษณะถ้าเป็นสมัยยุครัชกาล ที่สาม สองสามไล่มาเนาะสมัยนั้นเป็นเป็นทาสนะคะ เริ่มมีการใช้เบี้ยในการแลกเปลี่ยนสินค้า นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของแลกค่าแรง นายจ้างก็ไม่ได้ให้ความสำคัญหรือดังด้านอารมณ์ความรู้สึกนะคะ เท่าไหร่จนมีการเลิกทาสในรัชกาลที่ห้า นะคะ เพราะนั้นนะคะถ้าไปดูหนังตอนนี้กำลังดังก็คือ อ่าอะไรนะคณิกา อาจารย์ไม่ได้โฆษณานะคะก็เปรียบเสมือนนะคะคนสมัยยุคก่อนนะคะ อ้าวยังมีเพื่อนเข้ามาอีกลูกแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ใครเนาะ โอเค โอเคเข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวต่อเลยนะลูกนะ เดี๋ยวอาจารย์ถึงจะเช็คชื่อนะอย่าเพิ่งหลุดออกไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเปรียบเทียบนะคะพูดง่ายๆก็คือทุกวันนี้นะคะคุณภาพชีวิตหรือพื้นฐานชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยนะคะตีตีค่า คำว่ามนุษย์เนี่ยก็คือเท่าเทียมกันหมดนะคะ เปรียบเทียบกับสมัยแต่ก่อนเขาไม่ไม่ได้ใส่ใจอารมณ์ความรู้สึกเลยนะคะจึงได้เกิดการปฏิวัติขึ้นนะคะ ลูกจ้างมีรายได้น้อยสวัสดิการไม่เพียงพอนะคะไม่เยียวยาไม่สามารถเยียวยาหรือเกื้อหนุน หรือพูดง่ายๆคืออ่า ความเป็นอยู่นะคะไม่ได้ดีขึ้นเลยนะคะมีแต่แย่ลงนะคะทำให้เกิดผลกระทบต่อประสิทธิภาพการทำงาน ถ้าสวัสดิการไม่เพียงพอนะคะลูกน้องเป็นกินอยู่ไม่ดี ร่างกายเขาก็ไม่สามารถที่จะเอื้อหนุนต่อการทำงานที่คุณต้องการให้ได้ นะคะมันจึงเกิดการปฏิวัติขึ้นนะคะ แล้วมาสมัยหลังการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะก็คือโรงงานในยุโรปเนี่ยเปลี่ยนจากการใช้แรงงานคนเนี่ยนะคะในคศที่หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งนะคะ ใช้เครื่องจักรมาแทนนะคะก็คือไม่ใช้คนและ นะคะ กำกับติดตามดูแลลำบากนะคะพูดง่ายๆค่าแรงที่จะต้องจ่ายเป็นพันๆคนเนี่ยเอามาซื้อเครื่องจักรลงทุนครั้งเดียว นะคะโดยใช้ผู้ควบคุมไม่ใช้ไม่เกินสิบคนอย่างเงี้ยนะคะก็นำเงินส่วนอื่นพูดง่ายๆลดต้นทุนการผลิตนะคะมันก็จะเกิดเกิดเครื่อง อุตสาหกรรมขึ้นมาลูกจ้างเริ่มขาดอิสระนะคะก็คือไม่มีวันเวลาพักผ่อน ผลผลิตที่ได้นะคะจึงได้เกิดกฎกฎหมายนะคะแรงงานขึ้นนะคะเพื่อที่จะ เอื้ออำนวยสิทธิประโยชน์ต่อ คุณภาพชีวิตของมนุษย์นะคะ นะคะ พูดง่ายๆคนเรามันก็ต้องได้พักผ่อนถูกต้องไหมจะมาทำงาน มันก็หมดแรงเนาะ มาดูนายโรเบิร์ตนะคะ โอเวนนะคะเป็นคนแรกที่ตระหนักถึงความ ต้องการพื้นฐานของลูกจ้างเนี่ยนะคะให้ทำได้ทำให้นายจ้างเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแนวคิดนะคะบริหารมาให้ความสำคัญแก่บุคคลก็คือนายโรเบิร์ตเนี่ยนะคะพูดง่ายๆเขา เขายังมีจิตสำนึกที่ดีลูกนะคะพื้นฐานการเป็นมนุษย์คนเราเนี่ยทำงาน มันก็เหนื่อยถูกต้องไหมแค่เดินก็เหนื่อยแล้วนะคะถ้าทำงานหนักๆเนี่ยสวัสดิภาพนะคะก็ควรที่จะดีขึ้นนะคะเขาเคยเป็นลูกจ้างมาก่อนก่อนที่จะมาเป็นนายจ้างเขาจึงได้เริ่มนะคะตระหนักแนวคิดนะคะเปลี่ยนระบบการบริหารใหม่ นะคะ แอนดรูนะคะในคศที่หนึ่งแปดสามห้านะคะแอนดรูยูรินะคะ เป็นนะคะเป็นเจ้าของนะคะโรงงานอุตสาหกรรมที่นะคะให้ความสำคัญต่อสภาพแวดล้อมคือตระหนักสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นโรงงานเกี่ยวกับผลิต พลาสติกอย่างนี้นะคะคุณก็ต้องตระหนักถึงว่ามลพิษที่จะเกิดขึ้นในส่วนของสภาพแวดล้อมโดยรอบนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะก็ เริ่มตระหนักนะคะให้ความสำคัญนะคะโดยจัดบริหารด้านการรักษาพยาบาลต่างๆให้สวัสดิการเพิ่มขึ้นถ้าสมมุติเจ็บลามาป่วยก็ให้เงินเพิ่มนะคะ หรือแม้แม้แต่การลาคลอดอย่างนี้นะคะก็ให้เงิน นะคะสวัสดิการคลอดอย่างนี้เป็นต้น อย่างอาจารย์เองก็มีสวัสดิการบ้านพักนะคะบ้านพักของอาจารย์ สวัสดิการ ทางด้าน ค่าล่วงเวลานะคะหรือคาบสอนพิเศษอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จะแตกต่างกันออกไป นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ มาดูที่คศนะคะ ตอนนี้นะคะคศหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะคะ ก็นะคะเฟเดริกนะคะวินสโลนะคะเทเลอร์นะคะได้ศึกษาเกี่ยวกับ ทฤษฎีเรื่องเวลาและการเคลื่อนไหวนะคะในการทำงาน พูดง่ายๆเขาเริ่มไปทำวิจัย สังเกตพฤติกรรมการทำงานของมนุษย์ นะคะว่าหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย นะคะปฏิกิริยาของร่างกายของมนุษย์เนี่ยสามารถทำงานได้ ตามหลักวิทยาศาสตร์หรือกลไกชีวิตมนุษย์เนี่ยหรือว่าเปรียบเทียบกลไกการดำรงชีวิตของสัตว์กับมนุษย์เนี่ยนะคะมีการเคลื่อนไหวเนี่ยนะคะแบ่งการทำงานเป็นลักษณะแบบไหนนะคะก็ไปศึกษาจากการทำงานของลูกน้องนะคะเมื่อทำงานถูกวิธีเนี่ยได้ผลผลิตเท่าไหร่อย่างเช่นนะคะการผลิต แก้วน้ำยกตัวอย่าง แก้วน้ำนะคะหนึ่งคนวันหนึ่งเนี่ยนะคะทำงาน หกถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยนะคะหนึ่งชั่วโมงได้แก้วกี่ใบอย่างนี้เป็นต้น เขาก็เริ่มการประมวลนะคะ แรกๆอ่ะอ่ะการลงมือของการทำงานของคนเนี่ยจะช่วงเช้าจะปึงปัง ช่วงบ่ายมาจะเริ่ม ช้าแล้วนะคะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ ก็จะเป็นการวิจัยของนะคะเฟเดริกนะคะเขาจึงได้เกิดกระบวนการขึ้น นะคะจนมาถึงคศ หนึ่งเก้าสามศูนย์นะคะก็คือเอลตันเมโยนะคะได้ทดลองทำ นะคะทำฮอเทอร์นะคะ เพื่อการศึกษานะคะทำหอขึ้นหอลักษณะหอสังเกตการ นะคะสังเกตการทำงานผลกระทบที่มีต่อสุขภาพนะคะต่อสภาพการทำงานนะคะที่ได้รับระยะเวลาวันหยุดพักผ่อนและก็ปัจจัยสิ่งแวดล้อมสำคัญ นะคะคศหนึ่งเก้าสี่ห้านะคะหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองมนุษยสัมพันธ์ พูดง่ายๆแต่ก่อนเนี่ยคนเรามันไม่มีไม่ได้มีการพูดคุยไม่ได้พบปะไม่ได้มีสื่อทางด้านที่แบบว่าทางด้านดีเป็นการบอกเล่าบอกต่อปากต่อปาก นะคะถ้ามีคนคนที่ มีทัศนวิสัยทางด้าน ต้องการเป็นที่หนึ่ง นะคะหรือต้องการที่จะยึดครองอำนาจเป็นหนึ่งเดียว ก็จะเกิดกลอุบายทางด้านลบนะคะ ทางด้านลบเช่น สร้างเรื่องให้อ่าเพื่อเพื่อให้คนหมู่มากเนี่ยได้มีการยอมรับตนเอง นะคะเป็นลักษณะของสร้างกลอุบายว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะเราจะต้องไปตีราค่าฟันนะว่าประเทศนั้นคนนั้นคนนี้เหมือนมนุษย์เราทุกวันนี้นะคะเหมือนการนินทา นะคะเกลียดคนไหนก็อยากให้เพื่อนเกลียดด้วยก็ไปพูดใส่สีตีไข่ นะคะจึงเกิดเป็นศูนย์รวมเกิดสงครามขึ้น ทีนี้หลังสงครามเนี่ยนะคะได้มีความนะคะเกิดสัมพันธภาพที่ดีมีการปรับเปลี่ยนพูดคุยกัน มีสื่อช่องทางดีๆไปกระจายทางด้านบวกนะคะ เพราะนั้นเทคโนโลยีมีส่วนที่สำคัญนะกับการใช้ชีวิตมนุษย์ทุกวันนี้นะคะ ก็มีการปรับความเข้าใจนะคะ มีการศึกษาผู้คนได้เรียนรู้ได้อ่านหนังสือเป็น การเจรจาพูดคุยทางด้านเชิงบวกดีขึ้นนะคะ จึงเกิดนะคะ ไม่มีสงครามแล้วตอนนี้นะคะ จะเป็นเรื่องนะคะ เป็นเรื่องขึ้นมายกตัวอย่างให้ฟังนะคะเพราะ